แต่ล่าสุดเอกนิติค่ะ เอกนิติเช้านี้สัมภาษณ์รัวๆเลยเธอก็ไปต่อสายสัมภาษณ์เขามั่งสิ เมื่อเช้าให้สัมภาษณ์กรรมกรข่าวนอกจอใช่ไหมคะแล้วก็ถัดไปก็ให้สัมภาษณ์รายการพี่ดนัย
อืม
อืมกรณีร่วมเฟรมกับเบนสมิธเนี่ยแหละค่ะซึ่งจริงๆแล้วแบบฉันไม่เห็นมันจะเป็นเรื่องอะไรเลยนะอืมโอเคมันเป็นเรื่องก็เป็นเรื่องแหละเนาะ
เออ
แกบอกว่าแกไม่คุ้นกับเกมการเมืองเลย ต้องระมัดระวังตัวแจเลยนะ เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่แกต้องคิดทบทวนเรื่องการลงสนามเลือกตั้งในสมัยหน้าแล้วล่ะ คุณเอกนิติเลยบอกกับคุณดนัย บอกว่ายอมรับตรงไปตรงมาเลยว่าผมรู้สึกไม่คุ้นกับสถานการณ์แบบนี้ เพราะความตั้งใจแรกที่เข้ามาคือต้องการทำงานให้กับประเทศชาติ ไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะต้องคอยมาระมัดระวังตัวมากถึงขนาดนี้ คุณดนัยก็เลยถามว่าถ้าย้อนเวลาไปเนี่ยคุณอยากจะรับตำแหน่งนี้ไหมคือรองนายกและคลัง คุณเอกนิติยืนยันว่าผมไม่เสียใจเลยที่ตัดสินใจมารับตำแหน่งเมื่อตัดสินใจแล้วก็ตั้งใจทำงานด้านเศรษฐกิจให้ประเทศอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนข่าวที่มีชื่อในบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยและการเลือกลงเลือกตั้งในสมัยหน้า คุณเอกนิติบอกว่าถ้าหากมีการทาบทามจริงตามข่าวแล้วผมยังไม่ได้ตัดสินใจ แล้วเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ย มันเป็นปัจจัยสำคัญเลยล่ะที่ผมจะนำมาประกอบการตัดสินใจ
ก็ถือว่าคนที่ปล่อยภาพนี้ประสบความสำเร็จ
ที่จะสกัด
สกัดคนดีๆไม่ให้เข้ามาสู่วงการการเมืองนี่ไงผมถึงบอกว่าไอ้การเมืองแบบนี้เนี่ยนะคนเก่งๆคนดีๆเนี่ย
อืม
นะเข้ามาแล้วเจอแบบนี้เขาก็ถอยอ่ะเขาก็ถอยคือเขาไม่รู้จะมาเปลืองตัวทำไม
ก็เคยคำถามว่าคุณทำทำไม
เออ
คือต้องการสกัดเอกนิติต้องการสกัดสุภจีต้องการทำลายล้างอนุทินต้องการทำลายล้างภูมิใจไทย
เออ
เห็นไหมเอกนิติเขาก็เขาก็ไม่ใช่คนการเมืองเขาปลออ่ะ
อืมถูกคือ
เขาไม่ใช่
คือไอ้ไอ้อย่างคนที่เขาโดนด่าจนชินน่ะนักการเมืองเนี่ยเขาไม่สะท้านหรอกเรื่องแบบนี้
แล้วคุณพวกคุณพวกคุณดีๆเนี่ยคุณอยากได้นักการเมืองดีๆคุณไม่เสียดายเหรอ
เออ แล้วก็มาสะใจกัน
เออแล้วเออคุณไม่เสียดายเหรอแล้วพอเวลาเราพูดว่าเฮ้ยอย่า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 ดูคนได้เพียงรูปภาพรูปเดียว
นะ อืม
ในเหตุการณ์ปีห้าเจ็ดฉันด้วยซ้ำไปพวกคุณก็หาว่าเราแบก
อ่า
เราก็จะบอกว่าเมื่อเรามีคนดีๆเข้าในแวดวงการเมืองแล้วเราควรต้องรักษาเขาไว้ไหมล่ะถูกไหม
อืม
เรามีคนดีเข้ามาในแวดวงการเมืองแล้วถ้าเราไม่ปกป้อง ไม่รักษาเขาไว้เขาดูแลตัวเขาเองไม่ได้
อืม
อย่างเอกนิติอ่ะฉันก็ไปสู้รบปรบมือกับใคร
อืม
มันก็ต้องอย่างเราๆนี่แหละลบให้เอกนิติเอกนิติถอยไป
ใช่
อย่าพี่เอง
อ่า
<laughs> เธอคิดว่าคนดีๆขนาดที่ว่ามีคนลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในห้องห้องผู้ป่วยของคุณพ่อเนี่ยแล้ววิ่งเอากระเป๋าไปคืนอ่ะ
อืม
คนแบบนี้คุณไม่รักษาไว้คุณจะรักษาใคร
คนที่เคยได้รับการยกย่องเป็นนักเศรษฐศาสตร์ดาวรุ่งของประเทศไทย
ใช่ ใช่
นะ
คิดดูแล้วกันว่า ถ้าเราเป็นเอกนิติอ่ะเราเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้พ่อแม่เขาเลี้ยงมาดีเนาะ
อืม ใช่
เออขนาดเขาโดนเตะกระเด็นไปอยู่ธนารักษ์เขายังไม่ร้องไห้เลยอ่ะพ่อแม่เขาเลี้ยงมาดีเราได้คนดีๆมาทำงานรับใช้ชาติแล้วเนี่ย เขาปกป้องตัวเองไม่ได้หรอกพ่อแม่เขาเลี้ยงมาดีคนดีๆแบบนี้ด่าคนไม่เป็นหรอกมันต้องพี่ปองอ่ะมันต้องพี่ก้องอ่ะพี่บุญยอดอ่ะ
อืม อืม
<laughs> มันต้องพี่โต้งอ่ะ
อืม
นึกออกไหมเราไม่ใช่นางแบกใดๆทั้งสิ้นเราทำอย่างเงี้ยมายี่สิบปีแล้ว เราต้องเอาคนดีขึ้นมาปกครองบ้านเมืองส่งเสริมคนดีขึ้นมาให้ปกครองบ้านเมืองเรารักในหลวงรัชกาลที่เก้าเราต้องทำตามสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเคยมีพระราชปณิธานเอาไว้
อืม
ทีนี้คนดีๆเข้ามาช่วยเราทำเศรษฐกิจอย่างเงี้ย เขาเป็นคนที่แบบพ่อแม่เขาเลี้ยงมาดีอ่ะเข้าใจป่ะ
แล้วพ่อแม่เขาก็ดีด้วยนะไม่มีประวัติเสียด้วยนะ
เขาเจอ พ่อแม่พ่อแม่เขาก็เรียบร้อยด้วย
เออ
บ้านเขาเรียบร้อยหมด แล้วเจอรูปใบหนึ่งแล้วคนก็ด่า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 กันแบบแหลกลานเลยเอกนิติก็ไม่ไหวเหมือนกันเด้อ
อืมคือไม่เกี่ยวว่าดีจริงต้องทนไม่ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ประเด็นที่เขาจะต้องมาพิสูจน์อะไรแบบนี้คนแบบเนี้ยนะไปทำงานองค์กรระดับนานาชาติเขาก็
เอก อืม เขาก็เอาเขาก็รับ
มีมีคนเอาเราก็เสียคนที่ควรจะมาทำประโยชน์ให้ประเทศเราเท่านั้นเองนะ
อืม อืม ใช่ใช
คืออย่างแกไม่ไม่เดือดร้อนนี่เขาก็
่
ใช่ไหมไปทำงานที่ไหนเงินเดือนสูงๆก็ได้อยู่แล้วพวกเนี้ย
มันทำงานเป็นรัฐมนตรีเงินเดือนเท่าไหร่กันเชียว
เออ
คือบ้านเขาพร้อมแล้วไงเขาเลยออกมาทำงานรับใช้อ่ะ
อืม
อืม ก็เนี่ยเราก็บอกว่าเนี่ยเราถึงเวลาถึงเวลาพวกเราอ่ะจะต้องช่วยกันปกป้องคนดีเราก็แบบไม่ค่อยอ่ะ เออ
อืม
ต้องลุกขึ้นมา พวกเธอถ้าพวกเธอไม่ลุกขึ้นมาพวกเธอก็นั่งอยู่กันเนี่ยกับไอ้พวกเนี้ยนักการเมืองแบบเนี้ยต่อไปหรืออยากจะได้ลูกจะแดงอ่ะเอาไงอ่ะฮะ
อ่าหรือจะได้เท้ง
หรือจะอ๋อ
เออ
ไอ้ฉันส่งไปไม่เห็นมีใครออกมาเลยเรื่องเทปไปหาดใหญ่อ่ะ
เนี่ย
เออภาพเทปไปหาดใหญ่ดูภาพเทปไปหาดใหญ่หน่อยดิ